สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการรอรถอยู่รอรถอยู่ครับตอนนี้รออยู่แถวๆ Bon Marche Bon แปลว่าดี Marché แปลว่า market ก็คือตลาดก็ตลาดดีก็ต้องตลาด Bon Marche ครับผมอยู่ประชานิเวศหนึ่งเขตจตุจักรกรุงเทพครับก็มีรถเมล์ให้รออยู่แค่สายเดียวเท่านั้นคือหกสิบเจ็ดนะครับผมก็มาจากวัดเสมียนนารี กับเซ็นทรัลพระรามสามหรือเซ็นทรัลพระรามสามไปวัดเสมียนนารีก็ผ่านอยู่ดีครับ ใช่ ก็เส้นทางเขาครับสายหกสิบเจ็ดก็มีสายเดียวนะแล้วก็ตะลุยกันชัดเจนเลยนะก็คือตอนนี้อยู่แถว Bon Marche ใช่ไหมจะใกล้วัดเสมียนนารีมากกว่าก็ย้อนขึ้นไปทางประชานุกูลครับ <coughs> ก็คือถ้าเมื่อคุณมาทางเนี้ย เนี่ยที่มอเตอร์ไซค์ขับไปเนี่ยอันนี้ไปวัดเสมียนนารี พออยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่ง Bon Marche อันนี้ไป อ่าบ้านกองน้ำอ่ะคุณเห็นไหมไอ้บ้านกองน้ำอันนั้นอ่ะไปประชานุกูลอ่า <coughs> แล้วก็วิมลบริหารธุรกิจสำนักงานเขตบางซื่อคือถนนประชาชื่นนะครับ แล้วก็ชุมทางบางซื่อก็คือสถานีรถไฟสถานีกลางบางซื่อนั่นเองนะครับชุมทางบางซื่อ สะพานแดงเข้าเขตดุสิตสามเสนสามเสนวิทยาลัยอ๋อโอเคเขตพญาไท เข้าถนนพระรามหกนะครับซอยศาสนาโรงพยาบาลรามาธิบดีอุรุพงษ์แยกเจริญผลเอาเข้าปทุมวันแล้ว นะครับและอุรุพงษ์ไปราชเทวี เจริญผลไปปทุมวัน ไปรษณีย์รองเมือง สะพานเหลืองสามย่านกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เอ่อนะครับผมแล้วก็ สาทรสวนพลูเอ่อตรงแยกวิทยุไงเลี้ยวตรงแยกวิทยุเข้า สวนพลู นะครับแล้วก็ ราชมงคลกรุงเทพหรือเทคนิคกรุงเทพนะครับแล้วก็นางลิ้นจี่แล้วก็ปิดท้ายที่เซ็นทรัลพระรามสามครับนี่คือ อ่านี่คือครับนี่คือสายหกเจ็ดแล้วก็ผ่านตลาด Bon Marche ครับโอเค รอบหน้าจะรอรถอยู่รอรถสายอะไร แล้วอยู่รออยู่แถวไหนก็เดี๋ยวมาพบกันได้ครับกับรายการรอรถอยู่ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ